อ๋อ ได้หลายอย่างค่ะ ได้ทั้งความรู้อะไรที่เยอะเยอะแยะมาก แล้วก็ <laughs> อะไรที่เราไม่เคยรู้ก็วิทยากรแต่ละคนเขาก็มาเล่าประสบการณ์ที่เขาได้เจอ แล้วก็ให้ทางกลุ่มได้ ทั้งแก้ไขแล้วก็ปรับปรุงในทางที่กลุ่มให้แข็งแรงยิ่งขึ้นค่ะ
ก็คือมีการ สอนเรื่องเขียนโครงการ และก็มีการหาแหล่งรายได้แหล่งวัตถุดิบ
เอ่อคือตอนนี้ ทำเกี่ยวกับไอ้นะเราลงเรากำลังจะทำ ลงเพจอะไรที่รับ ออเดอร์นะคะ จากของแต่ละแต่ละคนแต่ละโรงเรียนส่วนใหญ่ของที่ที่ทำที่กลุ่มนี้จะรับแต่ เสื้อนักเรียนพวกทำเสื้อกีฬาเสื้ออะไรอย่างนี้ค่ะ
โครงการกลุ่มแม่บ้านทำขนมบ้านควนหรันตำบลท่าม่วงก็ ตอนนี้ที่กำลังทำอยู่ก็คือมีโรตีกรอบทองม้วนแฟนซีและก็ขนมปันสิบมีไส้ปลากับไส้ไก่หยอง
โครงการที่สามก็จะเป็นโครงการเลี้ยงปลานะครับก็จะเป็นโครงการของวัยรุ่นนะครับในหมู่บ้านนะครับปล่อยในคลองนะครับซึ่ง ซึ่งจะเป็นกระชังที่น้ำไหลนะครับ ปลาก็ ตอนนี้ก็ เป็นที่สมบูรณ์นะครับสำหรับปลา
แตกต่างกันค่ะ มีตั้งแต่ สิบหกปี สิบหกปีถึงหกสิบห้าค่ะ
ก็คือสามสิบกว่าสี่สิบก็คือห้าสิบขึ้นไปอะค่ะค่ะ
จำนวนสิบห้าคนนะครับทั้ง เด็กอายุยี่สิบต้นๆแล้วก็จะมีผู้นำนะครับ ซึ่งมาเป็นแกนนำ
เปลี่ยนเปลี่ยนแปลงมากเรื่องความคิดของแต่ละคนก็ดูออกว่าในกลุ่มแต่ละคนนั้นมีมีความคิดอะไรอย่างนี้ กลายเป็นว่าคือให้ความร่วมมือแล้วก็ รู้สึกมองโลกในแง่บวกขึ้นเยอะเลยค่ะ
ในหมู่บ้านจะมีไทยพุทธแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะก็มีมาร่วมบ้างค่ะมาร่วมจับกลุ่มเวลาทำขนมก็มีเวลาคุยกันมากขึ้นและก็ทำขนมก็คือมีรายได้เพิ่มขึ้นจากเวลาว่าง
นะครับก็มีคนพุทธอยู่ด้วยนะครับที่กลุ่มเลี้ยงปลาดุกทำให้ชาวบ้านนะครับได้ปะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นช่วงเวลาทำงานด้วยกันไม่ว่าจะเป็นกลุ่มเย็บผ้ากลุ่มทำขนมและก็กลุ่มเลี้ยงปลาทำให้ทุกคนนะครับมีความสุขนะครับและก็ยิ้มแย้มแจ่มใสในการทำงานนะครับ